ยื
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่รายวิชาภูมิศาสตร์นั่นเองนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยครูเนี่ยจะมาเรียกสติกันก่อนว่าเช้านี้เนี่ยนักเรียนของครูเนี่ยมีสติกันไหม
เกิดกา
ไม่มีแน่เลย ง่วงมากเลยค่ะ
นักเรียนคนนี้
ใช่ครับปวดขี้มาก
โอเค อ่ะก่อนที่จะเข้าสู่ สติปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง
นอนไอไม่มีสติ
อ่า
ครับ
ยังไม่ค่อยมีสติกันเ
ดูเหมือนจะ
มีผล
ลย
คิดถึงใครอยู่นะ
ช่วยไม่งาน
แค่ถูกละ
นักเรียนคิดถึงใครอยู่คะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะสติปรบมือสองครั้งค่ะ ปรบมือสามครั้ง
อ่
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
ายูราครับ
เอ๊ะ
ยูราอยากนอนบนโต๊ะครับครู
โอเคน่าจะมีสติกันแล้วก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะครูจะมาบอกกติกาการเรียนของครูนะคะก็คือมีสี่ข้อข้อที่หนึ่งห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือเวลาครูสอนสองให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังครูแล้วก็ให้เคารพครูนะคะ สาม จะมีการถามได้ก็ต่อเมื่อมีการตอบถามในชั้นเรียนเท่านั้นนะคะแล้วก็สี่จงเป็นนักเรียนที่น่ารักสำหรับครูนะคะ
ได้ครับครูครูครับผมเรียนถามครับครูครูครับทำไมครูคนนี้เขาไม่ยอมบอกกฎด้วยครับทำไมครูคนเดียวเขาบอก
ค่ะว่าไงคะ อ่าเดี๋ยวเขาก็จะมีกฎของเขาวันนี้เราจะมีครูทั้งสามคนมาสอนนักเรียนเลยนะคะวันนี
อ๋อมีด้วยครับ โอเคครับครูโอเคค้รับ
อ่าโอเคนะคะวันนี้นะคะจะเรียนกับครูพี่ยูก่อนนะคะเป็นคนแรกวันนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะพานักเรียนทุกคนเนี่ยไปสำรวจสิ่งที่นักเรียนมองไม่เห็นและมันมีสิ่งสำคัญต่อชีวิตของเรานักเรียนลองจินตนาการสิคะว่าถ้าเกิดว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่มีชั้นบรรยากาศนักเรียนคิดว่าโลกของเราจะเป็นยังไงคะมีใครจะตอบไหม
อุกกาบาตพุ่งชนค่ะ
อ้าวอุกกาบาตพุ่งชน
มนุษย์และสัตว์อยู่ไม่ได้ค่ะ
อ้าวมีนักสัตว์อยู่ไม่ได้น้องไอคิดว่ายังไงคะ
อ่า คนอื่นค่ะคนอื่นค่ะ
หนูคิดว่าขาดอากาศหายใจค่ะ
อ่าขาดอากาศหายใจฮัสบุลลอฮ์
เออผมว่าครูเออผมคิดว่านกจะบินไม่สามารถบินได้ครับครู
ค่ะ ทำไมคิดว่าไม่สามารถบินได้คะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าชั้นบรรยากาศมันเป็นพื้นที่ที่นกจะสามารถบินได้หรือว่าสัตว์ที่มีปีกทุกชนิดที่จะสามารถล่องลอยได้
อืม
แต่แต่นกมันมีปีกนะคะ
ใช่ครับนั่นแหละครับมันจะไม่สามารถล่องลอยได้เนื่องจากว่าไม่มีชั้นบรรยากาศ
เอ่อ
อ่ายอดเยี่ยมมากค่ะเพราะฉะนั้นนะคะชั้นบรรยากาศมันจึงมีหน้าที่ของมันนะคะ
อ่า
อ่า
หน้าที่ของมันก็คือจะมีอยู่สองหน้าที่ก็คือเป็นเกราะป้องกันแล้วก็เป็นผ้าห่มของโลกนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ <coughs> ครูเนี่ยจะมาทำความเข้าใจอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของสมบัติของอากาศสองจะเป็นโครงสร้างของชั้นบรรยากาศว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนักเรียนรู้คร่าวๆไหมคะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้าง
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบเลยใช่ไหมคะอ่าอย่างนั้นเราก็ต้องไปเรียนรู้กันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าชั้นบรรยากาศนะคะก็จะมีหน้าที่นะคะ
ครูคะหนูไม่เห็นค่ะ
อ่าหนูไม่เห็นอ่าครูบางครูบาง
ครูบังครับครูบัง
อ่ะเห็นยังคะ
ขอโทษค่ะเห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าคร่าวๆนะคะชั้นบรรยากาศเนี่ยก็คือจะเปรียบเสมือนเกราะป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ค่ะแล้วก็จะเป็นอ่าภายในของชั้นบรรยากาศเนี่ยจะประกอบไปด้วยไอน้ำความร้อนแล้วก็อากาศและจะถูกแบ่งออกเป็น ห้าชั้นนั่นเองค่ะและจะมีชั้นอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้กันต่อนะคะว่ามันจะมีชั้นอะไรบ้าง ก่อนที่ครูเนี่ยจะเจาะลึกเข้าสู่โครงสร้างเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าอากาศที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีน้ำหนักแล้วก็มันมีอุณหภูมิอย่างไรขอเดี๋ยวครูจะเชิญเนี่ยอาจารย์วานีเนี่ยมาให้อธิบายให้เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ทางนี้ทางนี้
สวยจังอาจารย์คนนี้
วิขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วานีนะคะ วันนี้อาจารย์วานีเนี่ยจะพาทุกคน ไป จะพาทุกคนเนี่ยไป เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งสำคัญที่สุดของอากาศค่ะ ซึ่งมันมีอยู่สองข้อ ทุกนักเรียนทุกคนรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ค่ะ
อ่าวันนี้ครูจะพาจะมาอธิบายค่ะ ก็คือหนึ่งความกดอากาศ ซึ่งความกดอากาศเนี่ยคืออะไรคะ
คือลูก
ไม่ทราบค่ะเขากดแบบนี้เห
อ่า
เกิด
รอคะอะไรอ่ะคะ
ตัวร่างกายแบบนี้เหรอคะ
ครูครับครูครับครูครับอ่าลาเต้เขาจะตอบครับ
คะ
ว่าไงคะ
ว่าไงคะลาเต้
ไม่รู้ค่ะหนูก็เลยมาเรียนวันนี้ค่ะ
อ่า
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านักเรียนไม่รู้เดี๋ยวครูจะมาอธิบายเองค่ะ ก็คือความกดอากาศเนี่ยก็คืออากาศที่ทับเราอยู่นะคะ สองและสองก็คืออุณหภูมิ ซึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ
ครูคะครูช่วยอยู่ฝั่งฝั่งนี้ได้ไหมคะเพราะว่ามันมันไม่เห็นค่ะ
อ่าสองก็คืออุณหภูมิ ทุกคนรู้ไหมคะว่าอุณหภูมิเนี่ยคืออะไร แล้วก็จะเปลี่ยนไปตามอะไรคะ
ตามฤดูกาลค่ะ ตามสภาพอากาศ
ตามสภาพอากา ศ
อ่าก็อาจจะถูกบ้าง แต่ยังไม่ถูกเอ่อ
อย่าไม่เต็มร้อย
ที่ยังนะออกครู
อุณหภูมิ
เปลี่ยนแปลงไปตาม
อ่าลองอ่านดูค่ะ เปลี่ยนแปลงไปตาม
เห็นไหมคะ
ความสู
ความสู
ง
ง
อ่า
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่ง
ถูกค่ะ
สูงยิ่งหนาว
ยิ่งต่ำยิ่งร้อน
ยิ่งต่ำยิ่งร้อน
แล้วตอนนี้อากาศเป็นไงคะ
ร้อน
อ่ะ ตอนนี้ทุกคนได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสมบัติของอากาศเนี่ย สมบัติของอากาศเนี่ยมีอยู่สองข้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า มีอะไรบ้างครูทบทวนกันใหม่เร็ว
อุณหภูมิกดอากาศกับอุณหภูมิค่ะ
ว้าวเก่งมากแล้วก็รู้ความหมายของมันแล้วใช่ไหมคะ
รู้แล้วค่ะ
อ่าวันนี้ครูจะพาทุกคนเนี่ยไป เข้าสู่กิจกรรมคิดเร็วตอบเร็วสถานการณ์ความกดอากาศค่ะ
อ่า
อ่า น่า น่าเล่นไหมคะ
น่าเล่
อ่า
นค่ะ
ซึ่งครูจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนวิเคราะห์กันค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวครูให้ทุกคนอ่านเลยค่ะ
นักบินที่
ความสูง
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
อ่า อ่านให้พร้อมกันค่ะใจเย็นๆ
หนึ่งสองสามนักบินที่
นักบินที่
บินที่ความสูงสิบกิโลเมตรต้องสวมหน้ากากออกซิเจน
กิโล ออกซิเจนค่ะ
ทำไมเขาถึงหายใจลำบากกว่าคนที่อยู่บนพื้นดิน
เป็น
อ่าคำถามคืออะไรคะ
เพราะความกดอากาศไหมคะ
เพราะใครยิ่งยิ่ง
คำถาม
คำถามค่ะ
สูงความกดอากาศยิ่งต่ำไหมครับ
คำถามว่าอะไร
ครูถามว่าคำในโจทย์เนี่ยเขาถามอะไรคะ
เขาถามว่าทำไมถ้าเราอยู่สูงแล้วเราหายใจไม่ออกทำไมเราต้องพึ่งออกซิเจนค่ะถาม
เก่งมากค่ะมีใครรู้ไหมคะถ้ามีใครรู้ยกมือขึ้นตอบได้เลยค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าความกดอากาศต่ำไหมครับ
ยกมือค่ะคุณยกมือ
ความกดอากาศต่ำไหมครับ
อ่าก็อาจจะถูกแต่ก็ยัง
อ๋อยังนะอ๋อ
ยังนะ
ทำไมคะมีใคร
ตอบได้
อ๋อ
บางค่ะ
ผมรู้แล้วครับ
อุ้ยถูกค่ะเก่งมากค่ะ
อะไรนะ
อ่าแล้วทำไมอากาศถึงเบาบางลงคะเพราะอะไร
ยิ่งสูง
เก่งมากค่ะ สาเหตุก็คือความกดอากาศและความหนาแน่นของ ออกซิเจนเนี่ยลดลงตามระดับความสูงนั่นเองนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าอากาศมีน้ำหนักจริงและความหนาแน่นไม่เท่ากันในทุกระดับนะคะ ตอนนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของอากาศกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็คืออะไรคะครูขอทบทวนอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปพบครูฮานานค่ะ
ความกดอากาศ
อ่าแล้วก็
อุณหภู
อ่าเก่งมากค่ะนักเรียนจีรี่
มิ
เก่งทุกคนเลย
อ่า การเปลี่ยน
อาจารย์คะทำไมจีรี่เก่งอยู่คนเดียว
ได้แล้ว
เพราะว่าเขาตั้งใจฟังที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
หนูก็ตั้งใจฟังค่ะ
ทุกคนอาจจะตอบไม่ทันนักเรียนจีรี่นั่นเองค่ะไม่เป็นไรวันหลังก็แบบยกมือตอบได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าอากาศมีน้ำหนักจริงและอุณหภูมิเปลี่ยนไปตามระดับความสูงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ชั้นบรรยากาศนั้นแบ่งออกเป็นห้า อ่าในเรื่องนี้เดี๋ยวครูให้ครูขอเชิญครูฮานานมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูฮานานะคะ
พลังงาน
ค่ะ เมื่อกี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความกดอากาศอุณหภูมิ แล้วก็ได้รู้หน้าที่ของบรรยากาศไปแล้วนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ที่ครูนีนี่แล้วก็ครูพี่อยู่บอกว่าชั้นบรรยากาศเนี่ยแบ่งออกเป็นห้าชั้น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ว่าในแต่ละชั้นเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะ พร้อมพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่าโอเคค่ะ มาที่ชั้นที่หนึ่งนะคะคือโทโพสเฟียร์ค่ะ
โทโพสเฟียร์
อีกรอบค่ะ
โทโพสเฟียร์
เอาแบบอินเตอร์ค่ะ
โทโพสเฟียร์
เลิศเกินโหนักเรียนห้องนี้อ่ะ อ่ะค่ะเราจะมาอธิบายนะคะว่าชั้นที่หนึ่งโทโพสเฟียร์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ชั้นโทโพสเฟียร์นะคะเป็นชั้นที่อยู่จากพื้นดินขึ้นไปประมาณศูนย์ถึงสิบกิโลเมตรค่ะแล้วก็เป็นชั้นที่มนุษย์อย่างเราแล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็อุณหภูมิค่ะมีการเปลี่ยนแปลงตามความสูงและก็บริเวณที่มีไอน้ำเมฆหมอกและก็พายุค่ะซึ่ง แกก็แบบเออคงรู้เลยนะว่าชั้นเนี่ยเป็นยังไงเป็นชั้นอะไรคะ
ที่เราอาศัยค่ะ
อ่า แล้วก็เราก็มันจะพบกับไอน้ำเมฆหมอกพายุฝนใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะ อ่าใช่ค่ะก็ถูกเหมือนกันค่ะสึนามิอ่าอุทกภัยต่างๆก็คือมันจะอยู่ในชั้นนี้ค่ะอ่า ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นที่สองคือสตราโทสเฟียร์
สตราโทสเฟียร์
ยังไงคะอีกรอบค่ะ
สตราโทสเฟียร์
เก่งมากค่ะ ชั้นที่สองก็คือสตราโทสเฟียร์นะคะเป็นชั้นที่มีความสูงตั้งแต่สิบถึงห้าสิบกิโลเมตรค่ะเป็นชั้นที่ไม่มีเมฆไม่มีพายุนะคะแล้วก็จะมีแต่ความชื้นผงฝุ่นมีปริมาณที่เข้มข้นมากค่ะแล้วก็โอโซนก็มากด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็ในชั้นนี้เนี่ยมันจะเป็นมัก ใช้ในการเดินทางทางอากาศเช่นการใช้เครื่องบินแล้วก็นักเรียนเคยเห็นบอลลูนที่เขาขึ้นไหมคะ
เคยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะก็จะใช้ในชั้นนี้เหมือนกันค่ะอ่าเข้าใจเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
แล้วถ้าเขาเล่นว่าวแล้ว
ค่ะ อ๋อเล่นว่าจะอยู่ในชั้นที่เราอยู่นะคะอ่าเราเห็นไหมคะ อ่าถ้าเครื่องบินเนี่ยเราเรามักเห็นตอนที่อ่าเครื่องบินขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็มันจะหายใช่ไหมคะเอาแปลว่าจะอยู่ชั้นนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าเขาขึ้นบอลลูนเขาจะหายใจออก
หายใจได้ค่ะชั้นนี้แล้วก็เพราะว่ามันจะมีอ่า หายใจได้ค่ะแล้วก็สามารถเอ่อคนเนี่ยสามารถขึ้นได้ค่ะ
อืม
อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นที่สามก็คือมีโซสเฟียร์ค่ะ
ครับผม
อ่านอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
มีโซสเฟียร์
ใช่ค่ะชั้นที่สามก็คือมีโซสเฟียร์นะคะเป็นชั้นที่อยู่สูงจากพื้นดินประมาณห้าสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรค่ะเป็นชั้นที่มีอากาศเบาบางมากแล้วก็ในชั้นนี้เนี่ยจะพบกับดาวตกหรือว่าอุกกาบาตเป็นส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าในชั้นนี้ดาวตกและก็อุกกาบาตเนี่ยจะถูกเผาไหม้ในชั้นนี้เลยค่ะ แล้วก็อุณหภูมินะคะจะลดจะลดลงตามความสูงถ้ายิ่งสูงก็คือจะยิ่งหนาวค่ะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
นักเรียนคะพูดคุยเหรอคะ
หนูหนาวค่ะอาจารย์ช่วยปรับแอร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าอาจารย์เอาปรับจริงเหรอ
ใจ
เป็นเนี่ยนะคะนักเรียนเงียบๆค่ะกติกาของเราเป็นยังไงคะ
ไม่พูดคุย
อ่าก็รู้นี่คะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่าเรามาเรามาเรามาเข้าสู่บทเรียนของเราก่อนนะคะอ่าเข้าใจนะคะชั้นมีโซสเฟียร์ก็คือจะเป็นชั้นที่พบกับดาวตกหรือว่าอุกกาบาตค่ะเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นชั้นที่สี่ก็คือเทอร์โมสเฟียร์ค่ะ เทอร์โมสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่อยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปตั้งแต่แปดสิบถึงหกร้อยกิโลเมตรค่ะในชั้นนี้นะคะจะพบกับแก๊สต่างๆซึ่งจะอยู่ในลักษณะที่เป็นอนุภาคประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าไอออนหรือว่าสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิดได้ เหมือนแบบ สามารถส่งที่นักดาราศาสตร์หรือว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยส่งวิทยุต่างๆที่เราอ่าใช่เก่งมากค่ะนักเรียนนุริสะ ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือชั้นที่ห้าคือ เอ็กโซสเฟียร์ค่ะ จะเป็นชั้นที่อยู่สูงจากพื้นดินตั้งแต่หกร้อยกิโลเมตรเป็นต้นไปเขาคือจะอยู่สูงมากสูงที่แบบ เออมันอย่างไรก็คือไม่สามารถที่จะไปได้ยกเว้น นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักอวกาศเนี่ยจะคิดค้นอะไรต่างๆที่แบบเออจะให้มนุษย์ไปอ่าไปไปยังในชั้นนี้ได้ค่ะแล้วก็ในชั้นนี้เนี่ยจะไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าระหว่างบรรยากาศเนี่ยแล้วก็อวกาศจะออกจะประกอบด้วยเป็น แก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สฮีเลียมค่ะทำให้ในชั้นนี้เนี่ยจะเจือจางมากจนที่จนไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศ แต่เป็นชั้นบรรยากาศแต่เหมือนแบบ นักวิทยาศาสตร์ที่ว่าแบบเออไม่ไม่นับก็ได้อาจจะนับก็ได้อ่า
เหมือนกับว่ามัน มันมันเกือบจะหลุดนอกโลกด้วย
อ่าใช่เพราะว่ามันมันอยู่สูงแล้วก็มันอยู่สูงที่แบบเออมันอย่างไรก็ไม่สามารถจะไปได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเข้าใจยังคะอ่า
เข้าใจแล้ว
อ่างั้นทบทวนหน่อยค่ะชั้นบรรยากาศมีกี่ชั้นคะ อ่าชั้นที่หนึ่งค่ะ
โซสเฟียร์
สอง
สตราโทสเฟียร์
สาม
โซสเฟียร์
สี่
เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
ผมให้ตัวเองค่ะ
เชื่อทีเลยครับ
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็เราก็จะมี <coughs> กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนของเราเนี่ยได้ทำกันค่ะ
ครับผม
<coughs> เชิญแจกหน่อยค่ะ อ่า แจกแจกค่ะ
ครูอยากให้ทุกคนเนี่ยแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มค่ะ
กลุ่มละกี่คนคะ
อ่าคนละสี่สี่คนค่ะเพราะว่าเรามีแปดคนใช่ไหมคะ อ่ากลุ่มละสี่คนเลยค่ะ
อ่าสี่คนอ่าสี่คนค่ะสี่คน
นี่นะคะแต่ละชั้นแต่ถ้าทุกคนอยาก
ได้ยังคะนักเรียนฮัสบุลลอฮ์
ชัดๆสามารถมาดู
อ่านี่ค่ะจะเป็น
ได้นะคะ
สื่อนะคะว่าชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยเป็นยังไงถ้าเห็นแบบอ่าอยากอยากให้เห็นอยากให้นักเรียนเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นค่ะอาจจะอันนี้จะเป็นชั้นที่ที่เราอยู่นะคะ
ชั้นที่หนึ่ง
อ่าอันนี้คือชั้นที่สองก็คือชั้นที่เครื่องบินอะไรแบบเนี้ยอ่าบินนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่สามที่พบกับอุกกาบาตอะไรต่างๆค่ะแล้วก็อันจะเป็นชั้นที่สี่ที่สามารถพบกับวิทยุไม่ก็อาแสงเหนือสามารถพบในชั้นที่สี่ได้
แสงใต้
ใช่ค่ะว้าวอยากไปไหมคะ
เที่ยวไหมคะ
ครูก็ไม่เคยค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปค่ะ
ไปครับคนเดียวครับ
ถ้ามีอาเบะก็ไปกับอาเบะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีแมวไหม
ใบงานทุกคนได้แล้วใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูจะมาอธิบายว่าทำยังไงอ่าก็คือนี่นะคะใบงานของเราอ่ะมีคำถามอยู่ห้าข้อใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าทุกคนมีปากกากันไหมคะ
ไม่มีครับครู
อ่ามาเรียนแล้วไม่มีปากกา
ครูมีค่ะ
หนูมีค่ะ
อ๋อเก่งมากค่ะ
ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างนะคะ
แม่ผมมีตังค์ให้ซื้อ
ปากกาแท่งเดียว ไม่
ทำรถเสียงดังมากค่ะคุณครู
อ่ามีโอเคมีปากกากันแล้วใช่ไหมคะมาเดี๋ยวครูจะอธิบายคำถามของเรามีอยู่ห้าข้อ เกี่ยวกับเหตุการณ์นะคะ อ่าเหตุการณ์ชั้นบรรยากาศค่ะ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามีชั้นบรรยากาศอยู่ข้างล่าง อ่านั่นก็คือคำตอบ นั่นก็คือคำตอบค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอาคำเอาคำเหล่านี้ไปเขียนคำตอบตรง ตรงชั้นบรรยากาศค่ะข้างๆ
เติมคำใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะ
แบบนี้ครู
ตอบตอบให้ถูกนะคะ อ่าครู
อาจารย์บุญละคะ
ครูก็ได้อธิบายเกี่ยวกับอันนี้แล้วอ่า
อ่า
อ่าถ้าไม่เห็นเราสามารถดูสื่อการสอนของครูได้นะคะ
คุณตั้งตรงกลางได้ไหมครับ
ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะเด็กชายฮัสบุลลอฮ์ได้ค่ะ
ช่วยกันดูนะคะ
ครูครับทำไมมันเหมือนลูกบอลนะครูนี่
ลูก
มันเป็นอะไรครูอุกกาบาตครับครู
มันคืออุกกาบาตค่ะ
อ๋ออุกกาบาตผมคิดไปแบบนี้เหรอครับครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูอยากให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยช่วยๆกันนะคะ
ชั้นแรกโทโพสเฟียร์โทโพสเฟียร์
ช่วยๆกันค่ะเดี๋ยว
ช่วยๆกันนะคะเราเรียนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวระหว่างเนี้ยคุณครูฮานานกับ
เอาไปออกออกได้เหรอคะ
ได้ค่ะเราสามารถเล่นได้เลยค่ะ อ่า
อ่า ระหว่างเนี้ยคุณครูจะเดินมาดูนะคะว่า ทุกคนในกลุ่มเนี้ยได้ช่วยๆกันไหม
โทสเฟียร์
เครื่องบินโดยสารเครื่องบินโดยสารชั้นที่สอง
อ่า
อันที่สอง
สตราโตสเฟียร์ใช่ไหมครับ
อันที่สองสตราโท
สตราโตสเฟียร์
สเฟียร์ อันที่สามคำถามอะไรคะ
อ่าครูลืมบอกค่ะ
เฟีย
นักเรียนคะฟังครูก่อนค่ะก็คือครูจะจัดเวลาสามนาทีนะคะในการทำค่ะ
ค่ะ ว่าไงครับ สารเทียมโล
ใจเย็นๆค่อยๆทำ
นี่เหรอ สี่แม่ มี
ชั้นที่สามเป็นอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะจับเวลานะคะสามนาท
มีโซีเฟียฮูโล
เฟีย
ถ้าเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะคะ
ชั้นที่สี่เทอร์โมสเฟียร์
กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะคะ
มีโซเฟียฮู
เอ็กโซเฟีย เสร็จก่อนได้อะไรคะเสร็จก่อนได้อะไร
เดี๋ยวครูจะมีรางวัลให้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว่า
เยี่ยมมากค่ะนักเรียนของเราเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
คุณพ่อหนูเสร็จก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนคะเสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะรีบอยู่
อ่
อ่า
อ่า
า ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นักเรียนคะเงียบๆหน่อยค่ะโอเค
คะ
ทบทวนกันแล้วใช่ไหมคะถ้าผิดเนี่ยเราจะมาให้เต้นไก่ย่างนะ
ได้ครับครูคนนี้เลยคนนี้คนนี้เลยครูคนนี้เลย
ได้ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวครูจะตรวจดูก่อนว่า
อ่า
ทุกคนเนี่ยทำถูกกันไหมถ้าไม่ถูกเนี่ยครูจะมาให้เต้นข้างหน้าห้องเลยค่ะไก่ย่างรออยู่
ครูครูมีเต้นมีเต้นแบบแบบแบบไหนบ้างครู
อยากได้แบบไหนล่ะคะ
อยากเต้น ติ๊กต็อก ค่ะ
อืมติ๊กต็อกได้สิคะ
อ่ามีกลุ่มหนึ่งผิดค่ะ
อ่า
มีกลุ่มหนึ่งผิดค่ะ
เหมือนกัน
อุ้ยสองกลุ่มเลย
อุ้ย
อื
เหมือนจะได้เห็นคนเต้นทั้งกลุ่มหรือเปล่าหรือว่าทั้งห้อง
ม
อ้าว
ไม่เป็นไรค่ะผิดเป็น
ครูจะให้
ครูผมพี่มันได้ครู
ครูจะให้แก้กันอีกรอบค่ะ
ข้อสามไม่แน่เลยใช่ไหมคะ
ครูจะให้แก้กันอีกรอบค่ะรอบสุดท้าย
ข้อสาม คะผิดข้อสามใช่ไหมคะ ให้โอกาสแก้ตัวลูก
ผมเป็นลมไหน
ให้แก้ตัวค่ะ
ให้เวลาหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
มาค่ะ
เรียนจะมาหมอครู
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีค่ะ
ข้อไหนคะ ไม่รู้ ข้อไหน ข้อสามมีโค้ดเปียก ข้อสามเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีภาษา เรียน
ข้อสี่
ข้อสี่
ก็
เออมันนอนอยู่อีกเหรอ
อ่ายังไงคะ เราเรียนแล้วนะคะ
อ่านดีๆนะคะ
เทอร์โมสเฟียร์ดาวเทียมดาวเทียม ถูกแล้วเทอร์โมสเฟียร์ชั้นที่สี่
เอา
เอาชั้นที่สี่เทอร์โมสเฟียร์ถูกแล้ว
อ้าวกูอ่านผิดกูเขียนถูกแล้ว นี่ ข้อห้า แสงเหนือ
ข้อสี่ข้อสาม
แสงเหนือ ข้อห้าแสงเหนือนี่นี่นี่แสงเหนือ
อ่า บอกแล้วเราเรียนกันแล้ว
อ่านดีๆนะคะ
ดาวเทียม
ข้อนี้ขึ้นมาเด้อ
มี
ดาวเทียม
ดาวเทียมชั้นสาม
เชื่อเสร็จแล้วเสร็จแล้วมีคำตอบคำเสร็จแล้ว
สี่
ถูกไหมคะครู
ไหนครูขอดูค่ะ
สี่
ถูก ถูกค่ะ มีมีกลุ่มที่ถูกนะคะ
มันมีคำตอบที่ซ้ำค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ ครูบอกแล้วให้อ่านดีๆอ่าแปลว่ามีบางกลุ่ม
อ่านดีๆค่ะ อาจจะ
อ่านไม่ดี
ไปหน่อย
หรือว่าไม่เข้าใจคะ
ใช่ค่ะมัวแต่มัวแต่ใจนั้นเพื่อนค่ะ
ใช่
แต่แต่จะบอกว่านักเรียนห้องนี้เก่งกันทุกคนค่ะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ
ได้คะแนนหมดค่ะ
ใช่ค่ะ แบบนี้นะคะเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะคะนักเรียน
ไม่เป็นไรค่ะเราจะผิดพลาดได้
ใช่ค่ะ คนเราสามารถผิดพลาดกันได้
แก้ไขต้องพัฒนาค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เมื่อกี้เธอ
ไม่ไม่
อ่าอย่าอย่าอย่าทะเลาะกันค่ะ อย่าทะเลาะกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่า แปลว่ากลุ่มนี้ต้องออกมาเต้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ออกค่ะออกค่ะ
ครูครับมันไม่มีพื้นที่สำหรับให้เต้นลง
มี
ไม่เป็นไรค่ะ
ครูก็ได้
งั้นเอาไว้คราวหน้าค่ะ
อ่าเราเราเราติดค้างกันอยู่นะคะอ่า
ยุติธรรมเลย
เอาละค่ะ วันนี้สนุกกันไหมคะจากที่เรียนกันมา
สนุกค่ะ
อ่า ถ้าสนุกเนี่ยลองทบทวนเลยไหมคะว่าเราได้อะไรบ้างจากการที่เราเรียนวันนี้ค่ะ
ว่าแต่ละเนี่ย
คน
เราตอบทีละคนกันดีกว่า
อยากรู้ว่านักเรียนห้องนี้มีความรู้มากน้อยแค่ไหน
อ่า เริ่มจากจีรี่เลยนะคะได้อะไรบ้างจากวันนี้คะ
อ่า ของค่ะ
ได้รู้ว่าแต่ละชั้นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์อะไรค่ะ แล้วก็แต่ละชั้นมีความสูงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อ่า
อ่า คนต่อไปค่ะ
ไม่รู้ชั้นบรรยากาศต่างๆว่าเป็นแบบไหน
ยกตัวอย่างชั้นที่เกิดก็คือ จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แบบนี้ค่ะ
อ่า
ได้รู้ว่าเครื่องบินบินชั้นสอง
เก่งมากฮัสบุลเลาะห์ ค่ะ
ผมได้ว่าพวกผมน่าจะบินชั้นไหนได้บ้างครับครู
อ่า
อ่า
ข้ามผ่านเลยค่ะ
ได้รู้ว่าอุกกาบาตอยู่ชั้นสามค่ะ
อ่า
อ้าวก็ไปเด็กหญิงนไอล่ะคะ
ได้รู้เรื่องชั้นบรรยากาศค่ะว่ามีห้าชั้น
อ่า แล้วหนูล่ะคะลูก
ได้รู้ว่ามนุษย์เราอยู่ชั้นไหนค่ะ
อ่า
อ่า
ลาเต้ล่ะลูก
ได้รู้ว่าแต่ละชั้นทำหน้าที่อะไรแล้วก็มีชื่อว่าอะไร
ว้า
อ่า
ครูครับครูครับสงสัยครับสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาชื่อลาเต้ครับครู
อ่าน่าจะแม่ของเขาตั้งให้นะคะ
อ๋อเขากินลาเต้บ่อยครับครู
อ่
อ๋อค่
อ๋อ
า
ะ
โอเคครับผม
อ่า วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ก็คือสมบัติสองข้อนะคะมีอะไรบ้างคะ
อ่า
ความกดอากา
ความกดอากาศอ่า
ศ
อ่าแล้วก็เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของชั้นบรรยากาศมีทั้งหมดกี่ชั้นคะ อ่าจากเรารู้กันแล้วใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูก็มีคำถามจะถามของพวกเรานะคะว่า
ครับ
อะไรคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างชั้นโทโพสเฟียร์กับชั้นสตราโตสเฟียร์นักเรียนคิดว่ามันแตกต่างกันอย่างไรคะ
อ่าผมเองผมเองผมเองครู
อ่ะ อ่า อ่าว่าไง
อ่า โอเคครับผมยืนขึ้นได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะ
โอเคครับผมกดกดกดตั้งแต่แล้วครู อ่าชั้นเจอสตาร์ก่อนสตาร์ก่อนนะครู
อ่าสตา
สตาร์ใช่ไหมครูอัน
ใช้สตา
ใช่ค่ะใช่
นี้ครับ
กับโทโพสค่ะ
ค่ะ
อ่าชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่เครื่องบินหรือว่าอ่าเครื่องร่อนต่างๆสามารถร่อนได้ครับครู
อ่าแล้วมันแตกต่างอย่างไรคะ
อ่า แล้วก็ส่วนความแตกต่างระหว่างกับอ่าชั้นของเทอร์โมสเฟียร์ครู ชั้นเทอร์โมสเฟียร์ไหมครู
โทโพสเฟียร์กับสตา
อ๋อเทอร์โมสเฟียร์ อ่าชั้นเทอร์โมสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่อุกกาบาตอ่าทยอยลงมา
อ่า อ่าอ่า
อ๋อเทอร์ เทอร์โมสเฟียร์
โท
ชั้นสตราโตสเฟียร์
โพสโทโพ
อ๋อเทอร์โมสเฟียร์
ส
นี่เทอร์โมสเฟียร์เอาไม่ครู
อ่
เอา
ไม่ครู
า
ใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
เอาไม่ครู
เอาไหมช่างไก่หรอก
สตา อ่าไม่
อ่า
ชั้นชั้นเทอร์โมสเฟียร์ครับครูเป็นชั้นที่มนุษย์เราอาศัยอยู่แล้วก็เป็นชั้นที่เมฆหมอกไอน้ำและก็พายุ เกิดขึ้นครับครู
อ่า
แล้วก็ส่วนชั้นที่สตราโตสเฟียร์จะเป็นชั้นที่เครื่องบินสามารถร่อนได้ครู
อยากขับไปนะลูก
อ่
อ่
อ่า
า
าเก่งมากมีใคร
ครูครับแล้วผมมีคำถามอย่างนึงครูแล้ว
ค่ะค่ะว่า
อ่านกเนี่ยมันบินในชั้นไหนครู
โทรโพสเฟียร์ค่ะเพราะว่าเป็นสิ่ง
อ่า
อ่า
ที่มนุษย์สามารถ
โอ้ผมไม่ได้ถามผมไม่ได้ถาม
อ่า
เรา
พูดคำถาม
เก่ง
อธิบาย
ครู
มาก
เยอะเพราะว่าเราได้ใช้ความรู้ของเรา
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ตบมือให้เพื่อนมากค่ะแสดงว่า แสดงว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจเนื้อหานะคะที่เรียนในวันนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะครูจะมอบหมายงานให้กับครูวานีนั่นเองค่ะ
ครับ
มาค่ะครูวานเนี่ยจะให้การบ้านแล้วก็ส่งคาบหน้าค่ะ
รอครู
การบ้านของเราเนี่ยก็คือ
ครูเหนื่อยแล้วครูมาอยู่ โอ้
อ่าเงียบค่ะนิดเดียวเองเราจะได้กลับไปทบทวนความรู้ที่เราเรียนวันนี้กัน
นิดเดียว
ไงคะ
นิดเดียวก็แค่แบบ
ค่ะ
อ่าการบ้านของเราเนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปเขียนสรุปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโอโซนในชั้นสตราโตสเฟียร์ ซึ่งว่ามันอ่ะป้องกันอะไรจากเรา และถ้าโอโซนลดลงจะส่งผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนเนี่ยเขียนสรุปมาหนึ่งแผ่นกระดาษ
อ๋อ ผมลอกขึ้นได้ไหมครู
ไม่ได้ค่ะ
ทำด้วยตัวเองก่อนนะคะไม่เข้าใจตรงไหนถามครูได
อ่า ถ้าไม่ได้จริงๆก็สามารถถามครูได้ในคาบหน้า
้ อ่า
ห้ามลอกเพื่อนกันนะคะ เขียนตามความเข้าใจที่เรา
กี่คะแนนคะครู
อ่าอันนี้
สิบคะแนนค่ะ
จริงแน่ครูโลน้อยครูน้อยมากเลยครูเอาแบบเยอะๆได้ไหม
อาจจะน้อยสำหรับ เธอแต่
อ่า
อาจจะเยอะสำหรับครูก็ได้นะคะ เพราะว่าคะแนนของทุกคนเนี่ยใกล้ครบแล้วขาดชิ้นงานสุดท้ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวครู ผมอ่ะผมกินได้แล้วก็ได้ครู
อะ
ผมกินได้แล้ว
ยังไม่ถึงห้าสิบใช่ไหมคะของเรา
ของฮัสบุลลอฮ์นี่อ่ะ
ยัง ยังยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะครู
โอเค
โลครู
อ่างั้น
โอเคโอเคครูได้
นะคะอย่าลืมนะคะส่งคาบหน้า
ครับ
อ่า
ค่ะวันนี้ก็หมดคาบของรายวิชาภูมิศาสตร์แล้วนะคะ ก็เราพบกันใหม่ใน คาบหน้านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็จะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนในทุกๆคาบนะคะวันนี้ครูขอขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วเราไป